สบายดีพี่น้องพุทธผู้ทุกคนมาหังสุวรรณพี่น้องจ้า มองแง่แวบใกล้ๆนาเบิ่งแง่ก็หนาแง่ก็หนาน้องแวบนี่ค่ะ เบิ่งนี่ฮะ ลูกละโลกกวนน้องแวบเอากิโลมาสั่งอยู่นะหั่น ให้ป้าลูกเบิ่งกิโลอยู่นี่เด้อนี่ๆกิโล หมักม่วงพี่น้องจ๋านี่ อันเละ กิโลเปิดออกมา ว่าลูกละกิโล เอา ว่าซอยมาไว้ค่ะแต่งั้นกับ อันนั้นกินเบิดค่ะ หมากไอ้ ตั้งลงไป อันนี้โลหนึ่งเป๊ะเลยค่ะพี่น้องจ๋า1 กิโลค่ะนี่ ลูกนี้1 กิโลเป๊ะเลยค่ะเอาน้องแวมใส่ โอ้โหอีนี่อันนี้โลสองค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้โลสองขีดใต้งอย อันนี้ล่ะลูกนี่นะ ลูกละโลแล้วผมแห้งบ่ถึง อันนี้8 ขีดค่ะ อันนี้8 ขีดค่ะลูกนี้ อันนี้โลแน่นอนเลยนี่เดี๋ยวก่อน อันนี้โลเป๊ะเลยค่ะนี่1 กิโลค่ะ ลูกละโลค่ะ อันนี้9 ขีดค่ะ ไม่ถึงค่ะไม่ถึงโลค่ะ อันนี้ลูกเท่าไหร่ จับดูนะ อันนี้8 ขีดค่ะลูกละโลละ8โลละ8ขีดว่ะ ลูก8 ขีดค่ะ อันนี้น่าจะโล โลจริงๆด้วย ไม่ถึงค่ะ9 ขีดอันนี้9 ขีดค่ะ ให้เราแบบเอาลูกไหนมาใส่9 ขีดค่ะ อันนี้9 ขีดค่ะ ให้เราแบบจะลูกใหญ่นี่ลูกจับไปดูจับขึ้น จับมันนี่ขึ้นก่อน นี่ลูกนี่จักโลเอาเบิ่งดู ตั้งดีๆเออนั่นแหละ โลหนึ่งเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ยนี่ฮะ ลูกละโลค่ะ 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 ไปพ่อนี่แหละ นี่พี่น้องสิเวียนหนาเนาะ เอาผ้าได้นั่งมาปิดเด้อผ้าสีเขียวอย่าไปคมมัน เสียผ้ามาใส่ไว้ เสียผ้ามาปิด ผ้ามาปิดบ่ให้แมงวันทองมันนำมาขี่เนาะเนาะเพราะว่าสิเฮ็ดกวนค่ะ เฮ็ดมะม่วงกวนค่ะนี่ บ่ทันได้เบิดค่ะเพราะว่าจงไว้ให้หลานสาวค่ะเบิ่งแหน่ลูกนี่ งามคักงามแหน่ใหญ่คักใหญ่แหน่ ไปให้หลานสาวค่ะ ให้อัน สะแก้วเพิ่นว่าสิมาจักสิได้มาบ่รู้นี่ ให้สะแก้วเราอัน เอาไปกินภาคใต้ มันเพิ่นสิไปพากันไปคัดทุเรียนค่ะ ก็ไป 3 เดือน ได้เงินมาไป 2 เดือนกว่าค่ะ 2 เดือนกว่าๆเนาะน้องแบบประมาณนี้เนาะ เพราะว่าตอนนั้นเพิ่น แต่เฮาตอนไปต่อวัด 2 เดือนเนาะ เดือนกว่าๆ เดือนกว่าๆได้เงินมา 40,000 กว่าค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่ค่ะ ก็ให้วันละ 1,500 ค่ะ บัดนี้คันว่ามันเตลิดไปอีกข้ามมื้อ เตลิดข้ามไปอีกก็เขาก็ให้เพิ่มค่ะ 2,000 3,000 นี่ค่ะ หลานเขยเพิ่นไปคัดบักทุเรียนอยู่จันทบุรีค่ะ บัดนี้เขาได้ให้ไปพุ้นค่ะ ให้ไปภาคใต้อีกแล้วค่ะ เอาไปชุมพรไปอันพุ้นนะมั้ง ทั้งเลาะๆพุ้นนะคะ หมากอันนี้ใหญ่ค่ะ มะม่วงใหญ่ค่ะ มะม่วงไอ้งามเมืองย่าติหรือหยังนี่ล่ะ หรือเหลืองขมิ้นใหญ่หรือไงนี่แหละ ก็บ่รู้คือกัน บ่แน่นอนค่ะ มาถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อๆค่ะ ว่าสะออนลูกเพิ่นค่ะ มันมีหลายแต่แทบก็บ่อยากเลยพี่น้อง มันนี่พอไปซื้อเขากินเน็ตซื้อเซเว่นพุ้น โพดโพตะของก็ได้ โพดโพบักม่วงบักแตงค่ะ อันนี้บักม่วงค่ะ บ่แม่นบักม่วงบักแตง ตัวลูกสุกขึ้นมาไว้เทิงก่อนค่ะ ทับ อันนี้สุกแล้วค่ะ โอ้ย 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 ลมแฮงพี่น้องจ๋า พัด อันนี้ตึงๆเลยค่ะ เอาไว้เทิงก็เทิงก่อนค่ะ สิเฮ็ดกวนค่ะพี่น้องจ๋า หามาบ่มไว้แล้วกวน ซอยซอยซอยแล้วก็ไปปั่นปั่นปั่นแล้วก็กวนเนาะค่ะเนาะ ปอกปอกปอกแล้วไปล้างน้ำ แล้วก็ไปซอยซอยซอยแล้วก็ปั่นปั่นค่ะมัน คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ไปซอยบักม่วงมาให้เบิ่งซื่อๆแล้วค่ะ ยังอยู่ต้นเต็มเปี้ยอีกเด้พี่น้องจ๋า อันนั้นจ่งมาให้หลานค่ะ มันหาเพิ่นมาก็ให้ค่อยเพิ่นต่อยเอาค่ะ ซอยเอาไปกินเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นซอยไปกิน ให้หลานสาวซอยไปกินจ้ะ แต่พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ สาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวา ขอความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้ มีใส่หลายๆจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณ FC ใหม่ที่กำลังมาติดตามนะคะ เข้ามาแล้วถ้าแพรวาเจริญ แพรวาก็ไปหาเบิดทุกคนจ้า ขอบคุณ FC เก่าที่แวะเวียนมาเบิ่งคลิปแพรวาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆจ้า